อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะอ้าวเรามาทำความรู้จักกันก่อน พนมมือขึ้นค่ะ สวัสดีครับคุณครู พูดตามคุณครูนะคะ สวัสดีครับคุณครูปุ้ม
คุณครู สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้เราจะ มา ทำความรู้จักกับตัวเอง นะคะ
ใช่
รู้จักตุชื่อตัวเองไหม
ชื่อตัวเอง
รู้จักไหมคะ
รู้จัก
อันนี้น้องอะไร น้องอะไรคะ
น้อง
ชื่ออะไรครับ
ไม่ใช่
น้องอะไรครับ น้องพีท
น้องมี
อันนี้น้องอะไรคะ
น้องมี
น้องมินค่ะ อันนี้น้องอะไรคะ น้อง อะไรคะ มาลิน อันนี้น้องอะไรคะลูก
น้องโต
น้องโตโน่ครับ นี่น้องอะไรครับ
น้องอา
น้องอาร์มอันนี้น้องอะไรครับ
น้องพ่อปอย
เก่งมาก อันนี้น้องอะไรครับ น้องอะไรลูก ภูผาครับ เสียงเบาจังเลย น้องภูผา วันนี้คุณครู จะมาเล่านิทานให้ฟัง เรามาฟังนิทานกันก่อนเนาะ
ใช่
อ่าเรามาฟังนิทานกันก่อน นิทานเราคุณครูจะเล่าให้ฟัง อ่า มีว่าวันหนึ่ง มีเด็กๆหลายคนเลย ไปซื้อของไปซื้อของที่ร้านค้า
หนูไม่ไป
อ่า มีเด็กคนหนึ่ง อ่า มีเด็กคนหนึ่งไปซื้อลูกอม
ลูกอม
อ่า ไปซื้อลูกอมมา เอามาทำอะไรคะ
เอาฟันดูด
อ่า แล้วมา เอามา อะไรคะ เอาลูกอมมาทำอะไรคะ
ฟันดูดแตก ฟันดูด
อ่า เอามาอมแล้ว ฟันอะไรคะ
ฟันดูดแตก
ฟันหลุดแตกเป็นอะไรครับ เวลากินลูกอมทำอะไรครับ เป็นอะไร
ฟันผุ
ฟันผุ ฟันผุแล้วก็ฟันแตกใช่ไหมคะ
ฟันผุ ฟัน ฟันผุ
อมลูกอมแล้วเป็นอะไรนะอาม
ฟันผุ
ฟันผุแล้วเป็นอะไร
ฟัน ฟันผุ
ฟันผุแล้วก็อะไรคะ
ฟัน
ปวดฟัน
ปวดฟัน
ปวดฟันไหนใครเคยปวดฟันยกมือขึ้นสิ เจ็บมากๆไหมครับ
อืม อืม
เจ็บไหมครับ
ฟันหลุฟันผุ
อ่า เจ็บมากๆเลยนะ ถ้าฟันผุเราอมลูกอมแล้ว ฟันผุมันปวดมากๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาไปหาหมอ คุณหมอทำยังไงคะ คุณหมอต้องทำอะไร
เจ็บ จิบ ปาก
ฉีดปาก <laughs> ฉีดยาตรงที่ฟัน แล้วก็ถอนฟัน เจ็บมากๆเลยนะ
เนี่ย
ไหนใครเคยถอนฟัน ยกมือขึ้นสิคะ ปวดไหมลูก
ปวด
ปวดมากเลยเหรอ นั้น ไม่ต้องอะไรคะ ไม่ต้องไปซื้ออะไรคะ
จืดจืด
ลูกอม
ลูกอม
กับอะไรคะ
กับกับไข่ไม่ใช่ลูกอม
กับอะไรลูกอมกับอะไรคะ
กับลูกอม
ที่ไม่มีประโยชน์อะไรคะ
ไม่กินไม่กินแล้วเนี่ย
น้องตุ๊ก
มาปวด
ไม่มีประโยชน์
อ่า กินลูกอมแล้วเป็นไรลูก
ปวดฟัน
อ่า กับอะไรอีกลูก น้ำ
น้ำ
น้ำอัดลม ถ้าดื่มน้ำอัดลมแล้วเป็นไรลูก อ่า
ท้องเสีย
ท้องเสียปวดท้อง ได้ไป ได้ไปหาคุณหมอไหมคะ
นี่นี่
ถ้าปวดท้องแล้วไปหาคุณหมอไหมคะ
นี่โรงพยาบาล
อ่า ปวดท้องแล้วไปหาคุณหมอ แล้วไม่ให้ดื่มอะไร ดื่มน้ำอัดลม ลูกอม
ลูกอม
อ่า ถ้าดื่มแล้วน้ำอัดลมก็ปวดท้อง ทำให้ลำไส้อักเสบ เราก็เลยไม่ต้องดื่มน้ำอัดลม อะไรคะ อมลูกอม นะคะ
ให้มันหลุด
อ่า มันหลุดนะคะ อันนี้คือที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ให้กินอะไรลูก
ดีไม่กินลูกอม
โอ้ครับ ลูกอมไม่กิน ไอติมไม่กิน อะไรอีกน้ำอัดลม
มันหนาวมันหนาว
ก็ไม่
มันกิน
กิน
หนาว
ครับ อ่ะ เอามือจับหัว
ว้า
เอามือจับไหล่
ไหล
เอามือจับเอว
เอ ว
เอามือ
ปากขา
จับ
จับ
ตัก น่ารักหรือยังคะ
หน้าหน้าแล้ว
น่ารักแล้วต้องทำไงคะ
เหนียว
น่ารักแล้วก็ต้องเงียบมา วันนี้คุณครูจะมาบอกเล่าเรื่อง
รู้เรื่อง
อาหาร เรามาเรียนเรื่องหน่วยอาหาร
หมูอา
ที่มีประโยชน์นะคะ
หาร
น้องพีทถอยหลังไปนิดนึงค่ะ น้องพีทถอยหลังไปนิดนึงนะ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพให้ดูนะคะ เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ
ข้าว
มองเห็นไหมคะ
ไข่ไม่มีใบไข่ไข่
อันนี้ อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวใบดี
ข้าว
ข้าว อันนี้ข้าว อันนี้คืออะไรคะ
ผัก
อ่า
ขนมปัง
ขนมปัง อันนี้คืออะไร
เอา
อันนี้นะลูก
แค่ นม
นม อาหารพวกนี้
ไม่น้อง
รับประทานแล้วมีประโยชน์ไหมคะ
ไม่น้องข้าวร้อนประโยชน์
มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ประโยชน์
แล้วด้านนี้นะคะ อันนี้คือลูกอะไรลูก
ลูกอม
ลูกอม
มัน
อันนี้อะไรคะ
แม่ไฟ
อันนี้นะลูก
น้ำแดง
น้ำอัดลม อันนี้คืออะไร
ไอศครีม
อันนี้แหละลูก
ขนมเกเกอ
อ่ะแฮมเบอร์เกอร์
ร์
มีประโยชน์ไหมคะ
ไม่
ไม่มีประโยชน์ ทานแล้วเป็นไรลูกน้ำอัดลม
พอแล้ว
ทานแล้วปวดท้อง
พอ
ลูกอม อมแล้วเป็นไรคะ
ลูกอม
ปวดฟัน ฟันผุ น้องพีทถอยไปลูก ถอยไป ครับ ถอยไป เออ ให้เพื่อนเพื่อนดูด้วย อันนี้ฝั่งนี้คืออาหารที่มีประโยชน์
อาหารมีประโยชน์
อ่า แล้วก็ฝั่งนี้คืออาหารที่ไม่มีประโยชน์ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เราต้องเลือกกิน ถ้าไปที่ร้านค้า เวลาไปซื้อขนม
ซื้อขนม
กับผู้ปกครองหรืออะไร
กับมูกับ
ไม่ให้ซื้ออะไรคะ
ซื้ออะไร
ไม่ให้ซื้ออะไรคะ
คะ ไม่ซื้อลูกอม
อะไร อะไรนี่คืออะไรคะ
ลูกลูกอม
อ่า กับอะไร
กับน้ำ
น้ำอัดลม ไอติม
น้ำกับนม
ไม่ต้องไปซื้อนะคะ เพราะว่าเวลาเราทานแล้ว มันจะทำให้เราฟันผุ เราจะได้ถอนฟัน
ฟันผุ ปวดฟัน
แล้วก็น้ำอัดลม
น้ำอารมณ์
มันจะทำอะไรคะ
ฟันในน้ำ
ทำให้ท้องเสียปวดท้องมากๆเลย
ท้อง ท้อง
แล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องพาไปหาหมอ คุณหมอก็จะผ่าที่ท้องของเรา เพราะว่าลำไส้เราอักเสบ ผ่าแล้วคุณหมอก็ตัดด้วย กลัวไหมคะ กลัวไหม กลัวไหมครับโตโน่ กลัว กลัวไม่ต้องไปดื่มน้ำอัดลมนะคะ น้องมินกลัวไหมคะ อ่า ถ้ากลัวก็ไม่ต้องไปดื่มน้ำอัดลม เราต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นี่คืออาหารห้าหมู่ มีอะไรคะ มีโปรตีน มีอะไร คาร์โบไฮเดรต อะไร เกลือแร่
ไอดอด
วิตามิน แล้วก็ไขมัน พวกนี้จะเป็นอาหารครบห้าหมู่ให้เรากินอาหารครบห้าหมู่นะคะ
ใช่
อ่า ครบห้าหมู่แล้ว ร่างกายเราจะได้เติบโตแข็งแรง เข้าใจไหมคะ
แข็งแรง
วันนี้
หนุ่ม
นมดื่มทุกวันไหมคะ
เอาท้องแตก
ดื่มนมทุกวันไหม เรามาโรงเรียนเราดื่มนมทุกวันไหมครับ ตัวน้องนั่งดีๆลูกเอาเท้าเข้าไป เราดื่มนมไหมคะ มาโรงเรียนได้ดื่มนมไหม
ไม่เหยียบนม
หืม ตัวโน้นได้ดื่มนมไหม ดื่ม น้องอามมาลูกดื่มนมไหมครับ ดื่มทุกวันจะได้อะไรคะ จะได้ร่างกายเราจะได้เติบโต ใช่ไหม ตอนนี้เรายังเป็นเด็กอนุบาล ตัวเล็กแค่นี้ พอเราดื่ม
ตอนเล็กแค่นี้
นม
นม
ดื่มอาหารครบห้าหมู่ ร่างกายเราก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้น ร่างกายเราจะได้แข็งแรง จะได้ฉลาด เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ้าว เรามาเรียนรู้เรื่องอะไรคะ อาหารดี
อาหาร
มีประโยชน์ อ่ะ ต่อไปคุณครูจะมา อ่านนิทานให้ฟังเรื่องอุ๋งอิง
ลูกเอง
ฟันผุ ให้ฟังนะคะ รอคุณครูแป๊บนึงนะคะ
ครูเอาไปเก็บ
เอาไปเก็บเดี๋ยวคุณครู อุ๋งอิงปวดฟัน
ลูกเองปวดฟันแม่
อ่า เห็นไหมคะ อันนี้คือ
แม่
อุ๋งอิงอะไรคะ
ปวดฟัน
อุ๋งอิงปวดฟัน
มี
อ่า อุ๋งอิงปวดฟัน
มี มีลูกอมดู
อ่า มีลูกอมดูดด้วย ไหน นี่เห็นไหม มีลูกอมดูดด้วย เห็นไหม เห็นไหม นี่ อุ๋งอิงยิ้มแย้มแจ่มใส ส่งยิ้มทีไร แก้มป่องตาตี อุ๋งอิงยิ้มแย้ม แก้มปิ เห็นไหม
อีก
ยิ้มยังไงให้แก้มมันปิ ยิ้ม ยิ้มให้ออกมาอย่างนี้ใช่ไหม เออ ดูฟันสิ เห็นไหม
มา
ดูฟันไหม เห็นฟันไหม
เห็น
เห็นฟันอุ้งอิงไหม สวยไหมคะ
ไหว
ตอนนี้ฟันอุ้งอิงสวย แต่ในมืออุ้งอิงถืออะไรคะ
ฟันผุ
ถืออะไรคะ โตโน่ อุ้งอิงถืออะไรลูก
ลูกอ มไม่ใช่ไหม
สายไหม
ไหม
กับอะไรคะอีกข้างหนึ่ง
กับลูกอม
กับลูกอม อ่า ถือสายไหมกับลูกอมแล้วนะ อ่า
แปรงฟัน แปรงฟัน
อุ้งอิงชอบกินขนม แล้วพวกเรา ชอบกินขนมไหมคะ ชอบไหมคะ ไม่ชอบใช่ไหม ไม่ชอบกินลูกอมใช่ไหม
ออก
ชอบไหมคะ อ่า
ลุงเองเป็นฟัน
อ่า อุ้งอิงกินขนม แล้วแต่อุ้งอิงอะไรคะ แปรงฟัน พอเรากินขนมเสร็จ กินข้าวเสร็จ เราก็แปรงฟัน อ่า
ลุงเองอาบ
วันหนึ่ง อ่า ฟังนะคะ
เพื่อน เพื่อนมาด้วยเลย
อ่า เพื่อนมาเล่นด้วย อ้าว วันหนึ่งเพื่อนๆชวนไปบ้าน
ไปบ้านไปกินขนม
อ่ามีขนมหวานอร่อยหลากสีเลย เห็นไหม มีลูกชุบปุยฝ้ายอะไร ฝอยทอง อุ๋งอิงลิ้มลองทุกอย่างที่มีน้ำหวาน น้ำตาล น้ำอ้อย อะไรคะ อร่อย อร่อย อุ๋งอิงกินไหมคะ ไปหาเพื่อนแล้วกินทั้งลูกอม ทั้งน้ำหวาน ทั้งน้ำอัดลม อ้าว กินแล้วนะ ไปหาเพื่อนแล้ว
ไม่นอนเลยอ่ะ
เป็นไง เป็นไงคะ
นอนแล้ว
อ่า ไปนอนแล้วพอทานขนมพวกนี้มาแล้ว อุ้งอิงอะไร
นอนหลับ
อ๋อ นอนหลับแล้ว ลืมอะไรคะ
ยุงปวด
ลืมอะไร
ปวดฟันแปรงฟัน
ลืม อะไรคะ ลืมแปรงฟัน อ่า นอนใช่ไหม พอลืมแปรงฟัน
ว้าว
เห็นไหม ตื่นขึ้นมา รุ่งเช้า อุ้งอิงตื่นขึ้นมา นึกได้ว่าอะไร
มันหมด
ลืมแปรงฟัน เห็นไหม ลืมแปรงฟัน อ่า แล้วรีบวิ่งไปส่องกระจก สามสี่ห้าหก ครบทุกซี่ อ่า ไม่แปรงไม่เห็นเป็นไรเลย อุ้งอิงบอกว่า กินขนม
กินขนม
ลืมแปรงฟันหนึ่งวัน แล้ววิ่งวิ่งไปที่หน้ากระจกแล้วส่องดูฟันตัวเอง ว่านับแล้วก็นับฟันตัวเองว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฟันยังครบอยู่นี่เห็นไหมครบไหม
ครบแล้ว
ฟันยังครบแล้วนะคะ
เมื่อกินข้าว
อ่า
กิน
ก่อนนอนอาบน้ำล้างหน้า ตื่น
กิน
เตียงห่มผ้าแล้วกลับตาปีตื่นเช้าไม่ยอมแปรงฟัน
กิน กิน กิน
กินขนมทั้งวันห้าอร่อยดี
อ้า ว อร่อยดี
เห็นไหมอร่อยไหม
อร่อย
อุ้งอิงบอกว่าอร่อยดี แล้วอุ้งอิงก็กินอีก กินอีกหนึ่งวัน กินขนมหวาน กินน้ำอัดลมอีกหนึ่งวัน เอาดูต่อไปนะคะ
ว่าเป็น
อ่า ดูต่อไป
ปวดฟันแล้ว
วันหนึ่งเป็นไงคะ
ฟันฟันฟัน ปวดฟัน
อ้าว ปวดฟันแล้วทำไง ร้องไห้เห็นไหม เห็นไหม เห็นลุงยิงร้องไห้ไหม ปวดฟันร้องไห้ เพราะลุงยิงไม่อะไรคะ
ปวดฟันตัดด้วย
ไม่แปรงฟัน ลุงยิงไม่แปรงฟันก็เลยปวดฟัน
คุณ แม่
เห็นไหม แม่รีบวิ่งเข้ามา อุ้งอิงลูกจ๋า เป็นอะไรคนดี อ้าปากให้แม่ดูหน่อย แย่แล้วลูกน้อยทำไมเป็นแบบนี้ ลูกขึ้นแต่งตัวเร็วไว หนูต้องรีบไปหาหมอ ฟันด่วนจีเห็นไหม เป็นไร
ฟัน
อุ้งอิงเป็นอะไร
ฟันผุ
ลืมแปรงฟันแล้ว อะไร
ลืมแปรงฟัน
ฟันปวดฟันใช่ไหมลูก อ่า
ใช่
ปวดฟัน ปวดฟัน
หาคุณหมอ
แล้วอุ้งอิงไปหาใครคะ
คุณหมอ ไปหาคุณหมอ
อ่า ปวดฟันแล้วได้ไปหาคุณหมอใช่ไหม
ใช่
ไปหาคุณหมอนะ ต้องไปทำอะไร ไปให้คุณหมอตรวจฟันแล้วฟันผุคุณหมอก็ถอนฟัน ใช่ไหมลูก
ใช่
เห็นไหม คุณหมอก็แนะนำอะไร เห็นไหม เอาอ่านตามรูปภาพสิ คุณหมอทำอะไรคะ อ่านตามภาพเลย ชี้ให้คุณครูดู อันนี้คุณหมอทำอะไรให้ดูคะ
คุณหมอเป็นฟันให้
อ่า เอารูปหุ่นหรือรูปตุ๊กตา มาทำให้อุ้งอิงดูว่าวิธีการแปรงฟัน ทานขนมแล้วต้องแปรงฟันยังไงใช่ไหมครับ
คุณคุณแม่กับคุณพ่อจับตรงนี้
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า คุณพ่อคุณแม่กับอุ้งอิงไปอะไร อ่า อุ้งอิม อุ้งอิงรับคำ อ่า ยิ้มล่า หนูขอสัญญาว่า
สัญญา
นับจากนี้จะขยันแปรงฟันเช้าเย็น อุ้งอิงสัญญากับคุณพ่อคุณแม่ว่าจะ แปรงฟันทุกวัน เราแปรงฟันทุกวันไหน วันนี้ใครแปรงฟันมาบ้างยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
มันเป็นฟัน
แปรงฟัน แปรงฟันเองไหมคะ แปรงเองไหม ไหนใครแปรงฟันเองเป็นยกมือขึ้น เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยลูก เก่งมาก อ่ะเราคุณครูแป๊บนึง
เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวนะ
เจ็บอะไรเจ็บอะไรเจ็บรองเท้าเข้าไหม
อ่า
เจอ
เสร็จแล้ว อ่ะ ไป ไปต่อ ไปต่อ ไปก็แปรงฟันแล้ว อ่า
คุณน้อยอีกแล้วเลย
อันนี้ก็จะเป็นด้านของอะไรคะ เหมือนอุ้งอิงเหมือนเดิม แปรงฟันเหมือนเดิม
รอแพ้พอแล้
เหมือนเดิมกับแปรงฟันให้สะอาดให้เหมือนเดิมนะคะ
ว
อันนี้คือ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ทานแล้วเป็นไรคะ
ไปหยุด
ฟันผุ
กันผู
ปวดท้อง
ปวดท้อง
ต่อไปอาหารที่มีประโยชน์ ทานข้าว ทานข้าว ทานข้าวมีประโยชน์ไหมคะ
ข้าวมีประโยชน์
มีข้าวมีประโยชน์ไหมคะ
มีข้าวมีประโยชน์
เออข้าวมีประโย
ข้าวมีประโยชน์
ชน์ ผักมีประโยชน์ไหมคะ
มีประโยชน์
อ่า ผักมีประโยชน์
ของมีประโยชน์
รู้แล้วนะ ผักมีประโยชน์ ข้าวมีประโยชน์ ไข่มีประโยชน์ นมมีประ
มีมีนม
ประโยชน์ต่อร่างกายของเรา อ้าว ลุกขึ้นค่ะ ทั้งหมดยืนตั้ง ขยับ ขยับเท้า ขยับตัวแป๊บหนึ่ง อ่ะ ยังไม่หายดีเหรอลูก ตรงนี้นะ อ่า ตรงนี้ อ่า เบาๆอ่า อ่า มือนะ อ่าทำมือขึ้น ไก่มันร้องเอกเอก ไก่มันร้องเอกเอก ครูบอกเด็กๆให้อยู่กับที่ กอดอก กอดอกอยู่ดีๆ นั่งอยู่กับที่อย่าส่งเสียงดัง ยังไง อย่าส่งเสียงดังทำยังไง อ่ะ ทำอะไร ยกมือขึ้นมาค่ะ นิ้วมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นอะไรคะ
เป็นบัว
มอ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  อะมอมอ ทำไง มอมอ อ่ะ
เอา
ยกมือขึ้นค่ะ
ถอย
เอาอยู่กับที่อย่าไปทำอย่าไปทำเพื่อนลูกอ่าอย่าทำเพื่อน อ่า นิ้วมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูกี่นิ้วคะ ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็น
เป็นกระต่ายน้อย
อะไร กระต่ายน้อยเต้นยังไงเอาวิ่งยังไงกระต่ายน้อยเอาวิ่งวิ่งกระต่ายน้อย
กระโดดน้อย
ได้กระโดดยังไงคะกระโดดให้คุณครูดู ไหนทำยังไงกระต่ายน้อยทำยังไง
กระโดด
นี่เอามือใส่ตรงนี้ด้วย
เอา
อ่านิ้วมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชู สามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นอะไรคะ เหมียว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 อยู่ไหนเหมียวเหมียว นิ้วมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดช อย่างเสียงดังๆชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น
ลูก
นกน้อยอาบินยังไงบิน นิ้วมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชู ห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น
เสือใหญ่
เสือใหญ่
ทีนี้นี่ทำไมทำไม
อ้าวนั่งลงค่ะอ่านั่งลงขยับ อ่า เอามือแตะหัวเธอช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆเอามือแตะอก
หัว
เธอช่างตลก
โอ้โอ้
ตลกจริงๆเอามือแตะตักเธอช่างน่ารักน่ารักจริงๆน่ารักหรือยังคะ
ได้มาแล้ว
น้องพีคขยับไปค่ะ ขยับไปอีกอ่าขยับมาขยับไป เอาน้องอามขยับเข้ามาหาคุณครูลูกอ่าน้องอามขยับเข้ามา เหนื่อยหรือยังคะ
เหนื่อยแล้ว
พร้อมทำงานหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วคุณครูมีใบงานให้ เกี่ยวกับอาหาร
มี
อาหารดีมีประโยชน์คุณครูจะมีใบงานให้ทุกคนแล้วก็ระบายสี
งานงาน บายสีเสร็จ
อาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ให้สวยงาม
งา
แล้วนำมาส่งคุณครูพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปนั่งเก้าอี้เล
ว เย้
ย นั่งเก้าอี้ของตัวเองนะคะ
น้องน้อง อ๊ะ คุณครูทำอะไรอ่ะ
ใบงานค่ะนั่งเก้าอี้เลยค่ะนั่งเก้าอี้นะคะ
เย้จ๋า
นั่งเก้าอี้รอคุณครูแป๊บหนึ่ง
ปึ้ง ปึ้ง ตอนตอนเนอ มีงานงาน
พร้อมหรือยังคะ
แล้วแล้ว
อ่าคุณครูจะแจกใบงานอาหารดีมีประโยชน์ครบห้าหมู่นั่งค่ะ
แล้ว
อะไรนะคะ
ไอ้เจ้าที่นี่
เป็นอะไรหนูเป็นอะไรหนูไม่สบายเหรอไหนผ้าหนูอยู่ไหนลูก นี่ไงนี่ไงผ้ารอแป๊บนึง
ตัวแต้มหนึ่ง
อ่ะ
คุณครู
หมดหรือยังคะ หมดหรือยังเอ่ย อ่ะ
ไม่ได้
อ่ะนั่งเดี๋ยวลูกจะเล่นของคุณครู น้องพาขวัญพาขวัญขยับมาตรงนี้ลูกขยับพาขวัญขยับมาตรงนี้ น้องเบนน้องมาลินมาลูกมา ขยับมาตรงนี้
ไม่
อันนี้จะเป็นใบงานนะลูกนะใบงานเราเรียน
ไปงาน
หน่วยการเรียนรู้อาหารดีที่มีประโยชน์คุณครูมีใบงานให้ เป็นอาหารที่มีประโยชน์กับอาหารที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็
ประโยชน์
ระบายสี
สี
ให้สวยงามอย่าออกจากเส้นนะคะ พร้อมหรือยังคะ
ทำแล้ว
พร้อมแล้วก็ ลุยเล
เล
ย
ย
อันนี้ของน้องพี
ของน้อง
ททำยังไงก่อนขอบคุณครับ
คุณครับทางน้องพี
อันนี้ของน้องมี
ของน้องมีตา
นขอบคุณค่ะ
ของน้องมีตา
ของน้องมีนอ่ะอันนี้ของน้องพาขวัญขอบคุณค่ะ
ของน้องขวา น
อันนี้ของน้องมาลิน
ของมานี
ขอบคุณค่ะ
น
อันนี้ของน้องโตโน
ของโตโน่
่ ขอบคุณครับ
คุณครับ
อันนี้ของน้องอาม
ของน้องอาร์ม
ขอบคุณครับ อันนี้ของน้องภูผา
ของของครูผา
ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอสีกับคุณครูแป๊บหนึ่ง
นี่เหมือนกันเลยอ่ะโอ้ยมันเหนื่อยง่ายเหนื่อยน้ำเลยอ่ะ นี่ครับน้ำไหล นี่น้ำไหลเลย
อืม
พี่
อันนี้จะมีสีอันนี้ของน้อง
น้ำน้ำไหล
จี
ของน้องพีคุณคร
ด อันนี้ขอัง
บ
น้องเม
อื
น
ดเต็มเต็มแก้วเลย
อันนี้ของน้องพาขวานอันนี้ของน้องมาลิน
อืดเต็มแก้ว
เดี๋ยวของผู้ชายนะคะ
ตัว เอาชีไหมไม่ใช่จังเพื่อน คุณตัว ทำบ้านเด็กเดียว ชีน้ำ
อันนี้ของน้องภูผา ครับอันนี้ของน้องอาม
น้ำตาชีน้ำตาลเอา
อันนี้ของน้องโตโน่
ชีไม่เขียนเลย
นะคะอ่า
นี่
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ลุยเลยทำทางให้เสร็จไม่ออกจากเส้นนะคะ
ลุย นี่
สีอะไรคะ
สีสีเขียว
หืมสีอะไรพูดใหม่สิ
สีน้ำไม่ใช่
สีอะไร
ไม่ใช่
สีอะไรน้องมิน
สีเหลือง
อ่าสีเหลือง
สีเหลือง
หืมไหนจับขึ้นมา น้องมาลินสีอะไรคะ
เขียว สีเขียว
สีเขียวโตโน่สีอะไรลูก
สีส้ม
สีส้มเก่งมากเลยน้องอามจับสีขึ้นมาที่ลูก ชอบสีอะไร อันนี้เขาเรียกสีอะไรลูก ไหนให้คุณครูดูสีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วงเก่งมากภูผาสีอะไรลูก
สีนี้
นี่สีอะไร
ข้าวนี้แฉน้ำแดง
สีส้ม
นี่เสียงนายป่า นายเข้า มีประโยชน์
ไหนอันไหนมีประโยชน์คะ
นี่
อ่าเก่งจังเลย
ข้าว ข้าวมีประโยชน์
ถ้ามีประโยชน์ระบายข้าวลูกอ่าระบายสีข้าวนะ
ใช่
อ่า เห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหมน้ำไหลเลย